ทั้งห้องราคา 6,990 บาทเองเหรอ
ถูกมาก
ชุดห้องนอนราคาเริ่มต้น 6,990 บาท ได้ไปเลย 4 ชิ้น
ชุดห้องนอนสตาร์ได้ไปเลยทั้งหมด 4 ชิ้น ชิ้นแรกจะเป็นเตียงนะคะ มีทั้งขนาด 5 ฟุตและ 6 ฟุตเลยค่ะ ชิ้นที่ 2 จะเป็นตัวตู้เสื้อผ้านะคะ ตัวนี้ 3 บานเปิดเลยค่ะ ปิดแค่ไหนก็ไม่สะเทือนเพราะเป็นบาน soft close ค่ะ เป็นราวแขวนแขวนได้เยอะมากเลยค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มีช่องเก็บของอยู่ด้านบนด้วยค่ะ มีลิ้นชักด้านล่างอีก 2 อันจุใจเลยค่ะ ชิ้นที่ 3 จะเป็นโต๊ะแป้งนะคะ มีชั้นวางของด้านบนถึง 3 ชั้นเลยค่ะ ลิ้นชักเก็บของถึง 2 ช่อง แล้วก็มีช่องเก็บของให้ด้วยค่ะ ชิ้นที่ 4 เป็นสตูลนั่งค่ะ มีที่วางเท้าด้านล่างด้วยนะคะ ที่สำคัญเป็นล้อเลื่อนค่ะ ต่อมาจะเป็นชุดห้องนอนฮาร์โมนีพลัสค่ะ หัวเตียงจะมีที่วางของเหมือนกันเลยค่ะ มีทั้ง 5 ฟุตและ 6 ฟุตนะคะ ชิ้นที่ 2 จะเป็นตู้เสื้อผ้า 3 บานเปิดขนาดเมตร20ค่ะ ตัวบานปิดก็ soft close เหมือนกันเลยค่ะและยังมีช่องเก็บของด้านบน ชิ้นที่ 3 เป็นโต๊ะแป้ง มีลิ้นชักให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีชั้นวางของด้านบน ชิ้นที่ 4 เป็นสตูลนั่ง มีล้อเลื่อนเหมือนกัน ชุดสุดท้ายชุดห้องนอนเทอรี่ขายดีตลอดกาล มีเตียงขนาด 5 ฟุตและ 6 ฟุต มีชั้นวางของเหมือนกันเลยนะคะ ชิ้นที่ 2 ตู้เสื้อผ้า 3 บานเปิดค่ะ ราวแขวนใส่เสื้อผ้าได้เยอะมาก มีช่องเก็บของอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ ชิ้นที่ 3 เป็นโต๊ะแป้งนะคะ ด้านบนจะมีชั้นวางของด้วยค่ะ มีลิ้นชักไว้เก็บของด้วยนะคะ ชิ้นที่ 4 จะเป็นสตูลนั่ง ตัวนี้ก็มีล้อเหมือนกันนะคะ ถ้าใครสนใจชุดห้องนอนราคาดีๆแบบนี้ สามารถเข้ามาดูสินค้าจริง ได้ที่ร้าน Teenonpeenang สาขาราชพฤกษ์นะคะ หรือจะทักแชทหาแอดมินก็ได้ค่ะ